我们是แก๊งไทยไชน่า
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน หันซาเองค่ะ วันนี้ซาจะมาพูดถึงความแตกต่าง5อย่างระหว่างไทยจีนในแง่ของมารยาทให้ทุกคนฟังกันนะคะ
อย่างแรกเลย เรื่องของการคุยกับผู้ใหญ่
ปกติที่ไทยเนี่ย เราเจอผู้ใหญ่ปุ๊บก็ต้องนั่งลงให้ต่ำกว่า ไม่ยืนขวางหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ที่จริงมันตรงกันข้ามเลยค่ะ เราต้องยืนอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งผู้ใหญ่ท่านนั้นอนุญาตให้เรานั่ง ดังนั้นการยืนคุยกับผู้ใหญ่สำหรับคนจีนนะคะ ถือว่าเป็นมารยาทที่ควรทำและก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
อย่างที่สอง เรื่องของมารยาทบนโต๊ะอาหาร
ปกติคนไทยจะใช้ช้อนส้อมในการกินอาหารมากกว่าตะเกียบใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนจีนใช้ตะเกียบมากกว่าค่ะ ดังนั้นมารยาทในการใช้ตะเกียบจะมียึกและจุกจิกมากกว่านิดนึงนะคะ เช่นว่าห้ามเอาตะเกียบปักลงไปในชามข้าว เพราะการปักตะเกียบลงไปในชามข้าวเปรียบเสมือนธูปที่ใช้ไหว้คนตาย เป็นสิ่งที่ไม่มงคลเลยไม่ควรทำค่ะ นอกจากนั้นยังห้ามเอาตะเกียบเคาะชามข้าวหรือว่าชี้นี่ชี้นั่นไม่สุภาพค่ะ แล้วก็ยังมีอีกข้อหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะคิดไม่ถึง นั่นก็คือใช้ปลายตะเกียบด้านที่เรายังไม่ได้ใช้กินคีบอาหารให้คนอื่นค่ะ บางคนอาจจะคิดว่า อุ๊ย ทำไมอ่ะ มันก็สะอาดดีออก ใช่ค่ะ มันสะอาดดี แต่สำหรับคนจีน การใช้ปลายตะเกียบคีบอาหาร เปรียบเสมือนการกลับขาวเป็นดำ กลับผิดเป็นถูก กลับถูกเป็นผิดนะคะ เลยทำให้การกระทำนี้เป็นการกระทำที่ไม่ดีโดยปริยายค่ะ
อย่างที่สาม มารยาทในการทักทาย
ปกติคนไทยเจอกันส่วนมากจะพนมมือไหว้กันใช่ไหมคะ แต่คนจีนจะนิยมจับมือกันมากกว่าค่ะ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เป็นทางการ ดังนั้นมารยาทในการจับมือก็คือต้องรอให้ผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่มีตำแหน่งสูงเขายื่นมือออกไปก่อน แล้วเราถึงจะยื่นมือออกไปจากเขาได้ แล้วถ้าจับมือกันกับเพศตรงข้าม ผู้หญิงก็จะเป็นฝ่ายยื่นมือออกไปก่อนนะคะ แล้วยังมีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าเราสวมถุงมืออยู่ ก็ต้องถอดให้ออกมาก่อนด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องมารยาทค่ะ
อย่างที่สี่ เรื่องของการนั่งรถ
ปกติคนไทยจะถือเรื่องปล่อยให้ที่นั่งข้างคนขับว่างใช่ไหมคะ แบบว่าถ้าหากเพื่อน เพื่อนที่ทำงาน คนที่รู้จักขับรถให้ เราก็ต้องนั่งข้างๆแทนที่จะนั่งข้างหลังไปหมด แล้วถ้าหากคนนั่งข้างหน้าขอลงออกไปก่อน คนที่นั่งข้างหลังก็ต้องย้ายนั่งข้างหน้าแทนใช่ไหมคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องให้เกียรติและไม่ถือเขาเป็นคนขับค่ะ ที่จีนก็เหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะนั่งกับเจ้านายหรือว่านั่งไปคุยงาน แต่หากนั่งรถส่วนตัว อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะคนจีนหลายๆคนอาจจะถือมาก เขาคิดว่าที่นั่งข้างคนขับเป็นที่นั่งเฉพาะสำหรับแฟนสำหรับคู่รักเท่านั้น เลยดังนั้นหากเป็นโสดทั้งคู่อาจจะไม่เป็นไร อย่างมากก็โดนคนอื่นแซวขำๆ แต่หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยเฉพาะเจ้าของรถเขามีแฟนแล้ว เรื่องอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วนะคะ หากแฟนเขาถือมากๆ บังแตกได้เลย บังแตกยังไม่พอ หัวใจเราก็จะแตกด้วยกันนะ
อย่างที่ห้า มารยาทการดื่ม
เวลาที่ทำงานเจอผู้ใหญ่หรือเข้าสังคม คนจีนจะดื่มเหล้าหนัก และจะมีธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆมากกว่าที่ไทยค่ะ อย่างเช่นการรินเหล้า ไม่ว่าจะเป็นเหล้าหรือเบียร์ เราต้องรินให้เต็มแก้วค่ะ การทำแบบนี้ก็เพราะว่าในภาษาจีนมีคำพูดว่า酒满敬人，茶满欺人มันหมายถึงการรินเหล้าให้เต็มแก้วเป็นการให้เคารพ การรินชาให้เต็มแก้วเป็นการรังแก ดังนั้นเราต้องรินเหล้าให้เต็มแก้วทุกครั้ง โดยเฉพาะเราจะไปขอชนแก้วกับคนอื่นค่ะ แต่อันนี้ก็ยังมีข้อยกเว้นนะคะ ก็คือหากเป็นเหล้าฝรั่ง เช่น ไวน์หรือวิสกี้ ก็ไม่ต้องรินอย่างเต็มแก้วแล้วค่ะ และที่สำคัญก็คือ ตอนที่ไม่ควรหงายมือรินค่ะ เพราะการหงายมือรินเหล้าถือว่าเป็นการรินเหล้าให้คนใดค่ะ ไม่สุภาพเลย แล้วยังมีที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ ตอนที่เราไปชนแก้วกับเจ้านายหรือผู้ใหญ่ นอกจากจะให้แก้วของเราอยู่ต่ำกว่าเขาครึ่งแก้วแล้วนะคะ เราต้องดื่มให้หมดแก้วค่ะ ไม่ว่าอีกฝ่ายใดจะดื่มให้หมดหรือไม่ เราต้องดื่มให้หมดค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่หมดก็ได้นะ แต่ต้องไม่น้อยกว่าคนที่เราขอชนแก้วด้วยกันค่ะ เอาล่ะ สำหรับวันนี้ขอพูดแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรอยากติชม หรืออยากคุยกับสาเรื่องมารยาทแบบอื่นๆของไทยจีน ก็คอมเมนต์บอกสาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย